สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Dead Rails เราจะมาเล่นอาชีพนี้ในโหมด Nightmare มาดูกันว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะร่วงนะครับ ใครไม่รู้นะครับโหมด Nightmare ถ้าซื้อของไปแล้วของจะหายไปเลยนะครับ ไม่เหมือนโหมดธรรมดาหรือโหมดปกติ ซึ่งนั่นแหละครับปัญหาถ้าสมมุติมีถ่านแค่หนึ่งก้อนในร้าน เราจะต้องลำบากไปหาเชื้อเพลิงอีก มันจะทำให้เราเสียเวลามากๆเลย แต่ถ้าใครโชคดีเจอถ่านเยอะนะครับ ก็จะสบายไม่ต้องไปหาเชื้อเพลิงให้วุ่นวายนะโอ้และผมก็ไม่ได้มาคนเดียว ผมมีเบคอนมาแจมด้วย พร้อมยังเนี่ย เพื่อไม่ให้เสียเวลาตัดมาตอนนี้ดีกว่า ตอนแรกผมคิดว่า monster ที่ออกมาเนี่ย ตามรูปบนไข่นะครับ ทุกคนงงใช่ไหม ผมก็งงเหมือนกัน อ่าอย่างเช่นฟองนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไร คาวบอยใช่ไหมอ่านั่นแหละ แต่ผมฟักได้ซอมบี้บ้างหมาป่าบ้างอะไรแบบนั้น มันจะสุ่มเอานะครับ ไม่ตรงตามปก เกมมันทำเพื่อ เอาละเอาละกลับมาปล้นกันต่อดีกว่า และก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เลือดมันจะไม่เพิ่ม นั่นแหละ ผมก็เลยให้เพื่อนผมปล้นไป และเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เบคอนตุย มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม หลังจากที่ผมชุบมา เออเบคอนเขาก็ไปล้างจานมั้ง ผมหันมาอีกทีก็ไม่เจอเขาแล้ว แล้วผมก็ต้องเล่นคนเดียว อ่า แล้วทุกคนสงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าทำไมคลิปนี้มันไม่ถึงสิบนาทีเลยมันสั้นจังเลยพี่ ผลก็คือถ้าทุกคนดูผมฟาร์มของสองชั่วโมงอะ ทุกคนจะเบื่อกันไหมล่ะ แต่ถ้าผมไม่ใส่ไปในคลิปวิดีโอบ้างอะ ทุกคนก็จะงง เอ้ย ของชิ้นนี้ตังชิ้นนี้มันเอามาจากไหนอะ ก็จะมีบ้างประปรายนะครับ มีเรื่องแย่ๆก็ต้องมีเรื่องดีๆบ้างมั้ง ที่คาวบอยเอามาผมก็ฟักไข่รอและคิดว่ามันต้องเดือดแน่ๆมันต้องมันแน่ๆแต่และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรนะหรือว่าเกมรักผมกันแน่ โอเคอย่าหลงตัวเองเลยแต่ถ้าทุกคนสงสัยว่าไอหมอนี่มันเล่นโหมด Nightmare จริงหรือเปล่าวะ ก็ดูเลือดผมไปได้เลย ซึ่งที่มันง่ายมากขนาดนี้ เป็นบั๊กบ้าง หรือว่าผมอาจจะไม่ได้เสกบอสเทสลาแต่นั่นแหละครับ สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูมันจนถึงตอนนี้ ผมจะซาบซึ้งมากถ้าคุณกดไลค์